รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยที่นอนและชุดเครื่องนอนโลตัส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นเป็นนักร้องเจ้าเสน่ห์นะคะ โอ้โห สาวๆหนุ่มๆนี่ติดกันงอมเลยนะคะ จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณตู่-ภพธร สุนทรญาณกิจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องตู่-ภพธรเรียกพี่ได้ปะ
ใช่ครับพี่เป็ด อ่าได้ครับพี่ตู่ก็ได้ครับเหมือนเป็นอะไรที่ทุกคนก็จะ
อ๋อพี่ตู่ พูดแทนคุณผู้ชมอ่าน้องๆนะคะ
พูดแทนน้องๆใช่ครับ
ทราบมาว่าน้องตู่นี่เดิมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเนี่ย
เอาไหมพี่ตู่แล้วล่ะครับ
เอาเอาพี่ตู่ก็ได้
<laughs>
เดิมไม่ได้อยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
เดิมอยู่ใช่ครับอยู่อเมริกาครับ
อยู่อเมริกาแล้วจับพลัดจับผลูไงทำไมต้องมาอยู่ที่โน่น
ครับผม ทำ
เป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนไทยครับเกิดที่เมืองไทย
อ๋อค่ะ
อยู่เมืองไทยจนถึงอายุเอ่อสิบสามย่างสิบสี่ครับแล้วก็ไปอเมริกา
อ๋อเพราะอะไรคะ
ครับ คุณคุณแม่เคยใช้ชีวิตที่นู่นตอนสมัยสาวๆครับไปเรียนแล้วก็เอ่อ
อ๋อ อืม ติดใจ
ตอนที่เขาอยู่ที่นู่นนะเขาทำอะไรทุกอย่างเองแล้วพออยู่เมืองไทยแต่งงานกับคุณพ่อผมแกก็จะทำอะไรไม่ค่อยเป็นแล้วพอแกแยกทางกันแกก็เลยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่
อ๋อ ค่ะ เอ่อ ไป อื
ครับผม
มอ๋อก็เลยไปที่นั่น
ก็เลยพาลูกๆไปครับ
ลูกๆนี่แสดงว่ามีหลายคนพี่น้อง
อ่ามีผมแล้วก็มีพี่สาวครับที่ไปที่นู่น
อ๋อพี่สาวกับตู่เท่านั้นเอง
ครับ ใช่ครับ
อ้าวแล้วตอนไปตอนนั้นต้องปรับตัวไหมเพราะว่าไปตอนอายุสิบสามนี่ก็
เด็ก
เด็กพอสมควร
เหมือนกันมันเหมือนเป็นช่วงประมาณคาบเกี่ยวแบบกำลังจะวัยรุ่นอะไรเงี้ยฮะ
แล้วต้องแยกกับเพื่อนด้วยเนาะ
ใช่ปรับตัว
อยู่โรงเรียนอะไรฮะตอนเล็ก
อ่าอยู่อัสสัมชัญธนบุรีครับพี่เป็ด
ๆอ๋อก็ไม่ได้อยู่กลางใจเมือง
ใช่
อ๋อหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่ออายุสิบสามพี่สาวห่างกันเยอะไหมคะ
ใช่ฮะ สิบสาม พี่สาวห่างกันเจ็ดปีครับ
อู้ก็เยอะเหมือนกันแสดงว่าถูก
ใช่
spoil แน่เลยถ้าเป็นน้องเล็ก
ก็ประมาณเลยครับพี่สาวเนี่ยจะเป็นเป็นเหมือนแม่มากกว่าแม่แม่นี่จะแม่คือ
เหรอคะ เพราะเพราะใกล้ชิดกันหน่อย
คือแม่จะ spoil
อื
พี่สาวจะคอยดุ
ม อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
อ๋อพี่สาวคอยดุฉะนั้น
คอยดุแทนแม่อย่างเช่นแบบแม่วันนี้ไม่อยากไปโรงเรียนเลยเป็นนู่นเป็นนี่
ไม่ยอม อืม
เขาเรียกว่าป่วยการเมืองใช่ไหม
อ๋อเกเรเกเสเนี่ยเด็ก
<laughs> ใช่แล้วก็พี่สาวก็จะแม่ไม่ได้นะห้ามตามใจน้องอะไรเงี้ย
อื
<laughs> ตลกดี
มฉะนั้น ฉะนั้นเราก็จะถูก strict โดยพี่สาวคนโต
ใช่ใช่ครับ
อ้าวหลังจากที่ไปเรียนที่นั่นถึงชั้นอะไรคะ
อ่าผมอยู่ที่นั่นจนอายุยี่สิบห้าได้ครับ
ค่ะ จนอายุยี่สิบห้าอ๋อเรียนด้านอะไรคะ
ใช่ครับ เรียนคอมพิวเตอร์แอนิเมชันครับ
โอ้เราได้ใช้ไหมเนี่ย
ผมว่าใช้ในการวาดเขียนในอะไรมากกว่าครับเพราะว่าคือ
อืม
คอมพิวเตอร์แอนิเมชันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เรียนต้องเป็นคนที่วาดรูปได้ผมชอบวาดรูป
อ่า อ๋อชอบวาดรูปอยู่แล้ว
เอ่อ ผมก็จะเอา skill ในการวาดรูปมาทำช่วยเขียน storyboard เวลา
ค่ะ ค่ะ อ๋อดีจัง
ทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอจบแล้วเนี่ยได้มาเมืองไทยเลยหรือว่าจู่ๆก็
อ่า
ทำงานไปก่อนหรือยังไงคะอยากทราบชีวิตตอนนั้นเพราะว่า
อ๋อ
เอ๊ะอยู่ๆพี่ตู่เราก็
กลับมาได้ยังไงใช่ไหมครับ
มาเอออะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆนะครับแล้วก็เอ่อพอเรียนจบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอแม่ว่าอยากจะลองทำอะไรอย่างที่
อืมที่ตัวเองฝัน
ไม่ต้องเกี่ยวกับเรียนนิดนึงไม่เชิงฝันด้วยครับแค่แค่ว่า
อ๋อ จบแล้วอ่าตอนนั้นจบแล้ว
ยังยังไม่อยากจะรีบไปเอา portfolio ไปแล้วก็ไปตามสตูดิโอต่างๆอีกอย่างหนึ่งคือไม่ไม่ค่อยมั่นใจด้วยก็เลยแบบว่าเออขอขอลองแบบว่า
ทำงาน อ๋อค่ะ อื ม อยากทำอะไรหน่อยอ่าโอเคโอเค
สนุกสนุกแป๊บหนึ่งไม่กี่เดือนหรอกอะไรเงี้ยก็ก็ไปเป็นพวก production assistant ให้ให้หนังรุ่นพี่เขาทำหนังก็ทำงานพิเศษอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับแล้วก็
อืม ค่ะ อืมแต่ไม่ได้เงินเป็นเรื่องเป็นราวก็คือเป็นแบบตามจ็อบ
งานพิเศษอย่างหนึ่งที่ทำที่ได้เป็นเรื่องเป็นราวตลอดคือร้านอาหารเหมือนคนไทย
ค่ะ อ๋อ
เยอะที่ไปอยู่ที่อเมริกานะฮะ
อ๋อทำร้านอาหารด้วยทำอะไรคะ
ใช่ครับทำ ทำเสิร์ฟทำเคยเป็น food runner เป็นแคชเชียร์เสิร์ฟ
อ๋อ ค่ะ อืม
busboy
แล้วยากไหม
ความยากความเหนื่อยมันหายไปเพราะว่าพอได้เงินใช้เอง
ค่ะ ได้เงิน รู้สึกสนุก <chuckles> อืม
<laughs> ใช่รู้สึกสนุกครับเพราะว่าเป็นเด็กชอบเก็บเงิน
ค่ะ
ฮะแล้วก็เลยแบบก็
แต่ไม่เจอปัญหาใช่ไหมเวลาเสิร์ฟมี
มีมีมีตลอดแน่นอนครับ
เหรอปัญหาที่เจอบ่อยๆคืออะไรคะ
ที่ขนลุกมากที่สุดคือทำอาหารหกใส่ลูกค้า
ค่ะ ว้ายแล้วทำไงอะเนี่ย
<laughs> เขาต้องขอโทษเขาแล้วก็ต้องเอ่อ
เป็นต่างชาติหรือคนไทย
รีบเอา อ่าฝรั่งเนี่ยแหละครับ
โอ้แล้วทำไงคะ
เอาเอา club soda อะไรมาให้เขาเช็ดใช่ไหมฮะหรือว่าบางทีก็ถ้ามันเยอะก็ต้องก็ต้องรับผิดชอบโดยการอ่า dry cleaning bill ให้เขาอะไร
อืม โอ้ จ่ายเงินเปล่า อ๋อเหรอโอ้แล้วเขาโกรธไหมตอนนั้นเออสถานการณ์นั้นน่ะ
ใช่ฮะ ส่วนใหญ่แล้ว
เรายังเด็กนะใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ไม่ค่อยโกรธมากฮะอืมเขาจะค่อนข้างแบบไม่เป็นไรเขาก็หงุดหงิดแต่ว่าเขาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
เหรอคะอืมเขาก็เข้าใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็พูดอะไรไม่ได้ <laughs> ค่ะ
ใช่ แล้วก็อ่า ที่ end up มาร้องเพลงได้ก็คือไปไปเที่ยวกับเพื่อน
ค่ะ อื
มามาจากทำงานร้านอาหารไทยเนี่ยครับแล้วก็เพื่อนก็ชวนไปกินร้านที่มีวงดนตรี
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะแล้วก็ขึ้นไปแจมกับเขาเขาก็เลยชวนืร้องเพลง
อ ม อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เลยได้ร้องเพลง
ก็เลยกลายเป็นว่าเออลองไปร้องเพลง
เป็นนักร้องไปในตัวอืมรายได้ดีกว่าไหม?
พาร์ทไทม์ ไม่ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยดีครับ
อ๋อเหรอ อ้าว กลายเป็นเสิร์ฟอาหารดีกว่า เพราะมันมีทิปด้วยเปล่า?
เสิร์ฟอาหารมีทิปด้วยแล้วก็มีค่าชั่วโมงด้วย
ค่ะ อ๋อ
minimum wage ที่นู่นเขาจะ
ค่ะ
ดีกว่าชั่วโมงหนึ่งน่าจะดีกว่าเมืองไทยทั้งวันนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นมีแฟนยังคะ?
<laughs> มีครับมีก็มีฮะ
เจ้าเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหม?
เด็กๆไม่ฮะ
อ๋อ ตอนนี้เริ่มเจ้าชู้ <laughs> เอ๊ะแปลว่าอะไร
มันจะมีช่วงหนึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกสนุกสนานแบบว่ากับการจีบสาว
อ๋อ โอเค ค่ะ อืม
<laughs> เคยจีบสาวนั่งอยู่ใน
ค่ะ
รถแล้วก็เป็นรถเพื่อนด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
drive thru ของ McDonald's
ค่ะ อ๋อ เหรอ
เขาอยู่ข้างหน้า
อีกคัน
ซึ่งเราแบบไม่มีทางที่จะแบบว่ามองเห็นหน้าเขาได้ชัดแต่ด้วยความคึกคะนองอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนบีบแตรเขามองมาเขาก็โบกมือยิ้มมาเนี่ย
ค่ะ ว้ายจริงหรือเปล่า <laughs>
แล้วพอออกไปเขาก็จอดแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็
อ๋อเหรอ โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยมันบ้าๆบอๆมากฮะใช่
ไอ้นี่มันจีบง่ายไปนะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องใช้ความสามารถมาก แค่แบบว่า เรา เรา
อันนั้นคือเด็กๆนั่นคือสมัยเด็กๆเลยฮะสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยครับ
เรา อ่า ตอนเด็กๆอืม อ๋อยังวัยรุ่นอยู่
พอเริ่มรักแรกแล้วก็จะไม่เจ้าชู้แล้วเริ่มแบบว่าโอ้โหแบบ
ค่ะ อืม
in love มากอะไรเงี้ยครับ
รักแรกนี่คือคนต่างชาติด้วยกันหรือเปล่าคะ?
เป็น Asian เนี่ยแหละฮะ
อ๋อ เป็นชาวเอเชียเพื่อนนักเรียน
อยู่ใน Southeast Asia
หรือว่า หรือว่าไปเจอกันตามที่เที่ยว
เจอกันจากเพื่อนอีกทีหนึ่งฮะแนะนำให้รู้จัก
อ๋อแนะนำกันมา อา ตอนนี้ช่วงที่เราทำงานเราก็มีร้องเพลงแล้ว
ฮะ
ที่บอกว่าได้มีโอกาสร้องเพลง
ใช่ฮะรายได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอนนี้เขินไหม?อืม
แล้วก็จนท้ายสุดคือคิดกันว่าจะกลับไปทำขายเอง
ค่ะ
ทีนี้ถามผมว่าเออเนี่ยลองดูสักตั้งไหมกล้าไปกับพี่ไหมแบบว่าไปแล้วก็ลองไป
อืม ค่ะ อืม อืมชวนไปเลย
ไปหาค่ายไปหาอะไรเข้าไปหากันเอง
พี่เขาอายุเยอะยังคะ?
ผมปลดล็อกจักรยานธรรมดาให้กลายเป็นจักรยานไฟฟ้า
เราปลดล็อกบริการแท็กซี่ด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือ
ผมปลดล็อกธรรมชาติ เพื่อส่งออกผลิตภัณฑ์สู่ตลาดโลก
เอส ซี บี ปลดล็อกนวัตกรรมต่อยอดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยทีมงานมืออาชีพและ เอส ซี บี BusinessNet ช่วยคุณวิเคราะห์และพัฒนาธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ คุณกล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
Quartier Cine Art ประสบการณ์ใหม่ของโรงภาพยนตร์แห่งอนาคต ที่ เอ็ม Quartier
ทุกคนมีจุดหมาย และนี่คือจุดหมายของผม ต้องฮึดตื่นแต่เช้า ซ้อมทุกวัน ยิ่งตอนนี้ต้องทุ่มเทมากขึ้น ต้องศึกษาพัฒนาและวางแผน เพราะต้องพาทีมไปให้ถึงจุดหมาย ผมดื่มแบรนด์มาตลอด เพราะแบรนด์มุ่งพัฒนามากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี จากอังกฤษจนถึงวันนี้ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย ดื่มแบรนด์ทุกวัน
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์ แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน ดีงาม Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
เขินไหมครั้งแรกที่จะต้องขึ้นเวที เพราะว่าโอ้มันไม่ใช่อาชีพเราอะจู่ๆก็ต้องขึ้นเวที
เขินครับ จะเป็นนักร้องที่ร้องอย่างเดียวครับ ไม่ค่อยพูดคุยกับคนดู แล้วก็นิสัยเสียคือต้องมีเนื้อวางตลอด
อ๋อ ชิน
มองเนื้อแล้วก็ไม่ค่อยมี eye contact อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ก้มหน้าก้มตาร้องไป
ใช่
แล้วสไตล์เพลงที่เราร้องช่วงแรกนี่เป็นอะไรคะ
easy listening เป็นส่วนใหญ่ฮะ แล้วก็เพลงของ Bakery ช่วงนั้นเป็นยุคของ Bakery กำลังดัง แล้วก็จะมีเพลงเก่าที่
ค่ะ
ผมอาจจะไม่เคยฟัง original แต่ว่าพี่พี่ที่ร้องเอ้ยที่ร้องด้วยกันนะฮะเขาร้องในร้านก็
ค่ะ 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 อ๋อ เราก็จะร้องด้วย
ก็ ฟังเขาแล้วก็ร้องตาม
อืมตอนนี้มีแฟนคลับไปยังตอนนั้น
อ่ามีบ้างนะฮะ ไม่เชิงแฟนคลับ
เริ่มมี
แต่เป็นลูกค้าลูกค้าประจำ
อ๋อ
มานั่ง
เป็น ร้านอาหารไทยป่ะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือบางวันก็จะเป็นฝรั่งเยอะหน่อยบางวันก็จะมีคนไทยเยอะหน่อย
ค่ะ
เราก็จะร้องทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย
อืม อ่า ตอนนี้เราเลิกเสิร์ฟแล้วใช่ไหม
เสิร์ฟอยู่ด้วยครับ
เราเป็น อ๋อด้วยเหรอ
เสิร์ฟด้วยครับ
เสิร์ฟร้านนี้ป่ะคะ
คนละร้านกันครับ
อ๋อไปเสิร์ฟร้านหนึ่ง
ใช่
แล้วมาร้องเพลงอีกร้านหนึ่งเอาแล้วเอาเวลาตรงไหนยังไงอ่ะแบ่งเวลายังไง
ใช่ เสิร์ฟก็ร้านมันเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับ
อ๋อ ช่วงเช้า
จนถึงมันเป็น shift
เย็น
ถ้าทำเช้าก็ shift ถึงสี่โมงเย็น
ค่ะ
ร้องเนี่ยมันจะร้องตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงตีสอง
ค่ะ
ฮะถ้าทำช่วงเช้าก็เอ่อมาร้องตอนคืนได้แต่ถ้าทำช่วงเย็นก็จะร้องช่วงเที่ยงคืนถึง
ก็คือ อ๋อ ดึกหน่อย
ตีสอง
อ๋อแล้วจับพลัดจับผลูยังไงคะ พอร้องเพลงแล้วจู่ๆอ้าวมีใครไปเจอหรืออะไรแล้วถึงมาเมืองไทยเนี่ย
ครับ
เพราะชีวิตที่นั่นก็มีความสุขดีแล้วถูกไหมคะ
เป็น ใช่ฮะแต่มันก็จะเรื่อยๆครับ เพราะว่า
อืม
ร้องเพลงกลางคืน
ไม่คิดจะเรียนต่อเหรอตอนนั้น
คิดครับคิด
อืม
มันเป็นอยู่ในช่วงที่แบบว่า
ค่ะ อยู่เมืองไหนอะเออลืมถาม
อยาก อยู่ แอล เอ ครับลอสแอนเจลิส
อ๋ออยู่แอล เอ ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ร้องไปได้ประมาณปีหนึ่งครับผ่านไปเร็วมากมันก็จะ
อืม
เนี่ยอยู่ใน routine แบบเดิมอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเจอ
ค่ะ เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมมีอะไรที่มันแบบมันไม่มีอะไรตื่นเต้น
ไม่เบื่อครับสนุกเกินไปมากกว่าครับใช่ครับเพราะมีมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ้าวจริงเหรอ อ๋อ
เพราะว่าพอช่วงที่ผมเรียน college เนี่ย
ค่ะ
ผม ทำงานแล้วก็เรียนแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะอืม อ๋อ ตอนนี้มีเวลาเที่ยวละ
ตอนนี้คือ
สนุกละ
มามาที่ร้านเนี่ยคือเหมือนมาเที่ยวฮะ
อืมค่ะ
ก็จะสังสรรค์กับเพื่อนๆกลับบ้านดึก
ได้เจอเพื่อนเยอะๆอ่า ใกล้ไหมคะสถานที่ทำงานกับที่บ้าน
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับขับรถ
อ๋อโอเค ตอนนั้นเราขับรถยังคะ
ขับแล้วครับขับแล้ว
อ๋อขับละอ่า
แล้วก็ พี่ ชื่อพี่ต้อยสินประยูร
ค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกับพี่บอยโกสิยพงษ์นะฮะเขาก็มา
ค่ะ
มาทานข้าวที่ร้านแล้วก็มาฟัง
ค่ะ อ๋อ
เขาเป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันแล้วก็
อืม
ขอเพลงเยอะมากวันนั้นขอเป็นสิบเพลงฮะ
เขาคงจะ test เรามั้ง
ใช่เขาฟังแล้วเขาชอบไงฮะแล้วเขาก็หานักร้องอยู่เขาก็ขอื
ว่าเราร้องอะ ค่ะ อ ม
ร้องจบปุ๊บปรบมือซึ่งซึ่งผิดปกติมากเพราะปกติลูกค้าจะขอบ้างตบมือบ้างอะไรบ้างแต่นี่คือ
ค่ะ อาๆ เฉยๆ อืม ตั้งใจมาก
เพลงต่อเพลงเขาตบมือนั่งตั้งใจฟังเหมือนมาดูคอนเสิร์ต
อื มค่ะๆๆเราเริ่มเราเริ่มผิดปกติแล้วใช่ไหมเอ๊ะคนนี้
ฮะพอพักผมก็เลย ผมก็
ไม่เหมือนสไตล์คนอื่น
ลงลงไปคุยกับเขาพอตอนผมเบรกนะฮะเออว่าเออพี่ทำไมตั้งใจฟังผมจังอ่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อ๋อพี่เป็นนักแต่งเพลงพี่แต่งพาร์ทไทม์แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเนี่ยแหละแต่อยากทำอัลบั้ม
อื มค่ะ อ๋อค่ะ
หานักร้องอยู่
อืมค่ะ
ก็ เราก็เออฟังหูไว้หูนะฮะไม่ได้ไม่ได้เชื่อว่า
เราไม่แน่ใจอืม
ว่าเขาทำจริงๆหรือเปล่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำอัลบั้มนพพรชนิเขาก็เขียนนะชื่ออัลบั้ม
ค่ะ ค่ะ
The Beginning เนี่ยมีเพลงเขาเขียนชื่อเพลงของ
ค่ะ ตอนนั้นเรารู้เรื่องเมืองไทยเยอะไหมคะ ไม่ค่อย
รู้เพราะว่าร้องกลางคืนเนี่ยฮะแล้วก็
สื่อสาร ค่ะ อ๋อ ดูเรื่องเพลง เอาเพลงมาร้อง
มันจะมีร้านขายซีดีไทยผมก็
อื
สุ่มซื้อ
ม ค่ะ
ซึ่งทุกคนที่ฟังส่วนใหญ่ผมไม่รู้จักหรอกฮะ
ค่ะ
ก็ซื้อซื้อมาฟังแล้วก็ชอบ
อ๋อซื้อแล้วเราก็เอามาร้องด้วย
ใช่ฮะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
มีอัลบั้มนั้นพอดีกลับบ้านไปวันนั้นมีเบอร์พี่เขาแล้วผมก็นั่งเปิดดูเอ้ยมีรูปเขาตื่นเต้น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ก็แสดงว่าเอ๊ะ
ก็โทรไปหาแก
ไม่ได้โดนหลอกแล้ว
ใช่ฮะ
ของจริง อืมเราก็โทรไป
ฮะ โทรไป แล้วก็จากนั้นก็เนี่ยฮะเริ่ม
อ
ทำงานในสตูดิโอ
ื ม ค่ะ
แต่คือพี่เขาก็ยังไม่มีค่าย
พี่เขาก็เลยแต่ง อ๋อ ยังไม่มีค่าย
ยังไม่มียังไม่มี
ก็แต่งเป็นแบบว่า ชอบแต่งเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือเขาอยากทำแต่เขายังไม่มีที่ลงฮะ
อา อ๋อโอเค ก็เลยให้เราเป็นนักร้องให้
ใช่เป็นหนึ่งในนักร้อง
แล้วยังไงคะกี่เพลง
อ่าร้องกันไปหลายเพลงฮะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะ
ไม่ค่อยดียังไม่ค่อยเก่ง
ที่ไม่ดีนี่เพราะอะไร เนื้อหาทำนองดีอยู่แล้ว เราร้องไม่อิน
เขาแต่งมาดีอยู่แล้วแต่ผมเองร้องไม่ดีผม
อ๋อ
ไม่เคยทำงานในห้องอัด
อาจจะไม่อินมั้ง
ยังไม่ค่อยเจอตัวเองอะฮะว่า
ค่ะ แนวไหน
ว่าตัวเองคือต้องร้องแนวไหน
อืม
ร้องกลางคืนเยอะฮะแล้วก็สนุกกับชีวิตกลางคืนเกินไปนิดนึงเข้าห้องอัด
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะไม่ค่อยพร้อมเป็นเกเรอะฮะ
<laughs> สงสัยไม่ตื่น <laughs> ตื่นมั่งไม่ตื่นมั่งงอแงอย่างเงี้ยป่ะ
<laughs> ผมว่า อ่าปาอาจจะปาร์ตี้เยอะไปเข้าไปแล้วก็เราก็ยังร้องไม่เก่งด้วยหลักๆคือตรงนั้น
อุ้ยไม่เอาละอ่าโอเค ค่ะ ค่ะ
อ่า
ตรงนั้นเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนอ่ะ
ก็เลย โอ้ทำกันทำกันเป็นปีอะครับคือ
เป็นปีไหม อ๋อ
อัดแล้วก็แก้มีเพลงใหม่มาแล้วก็
ค่ะ อืม
พี่เขาก็
ค่ะ
ยังหาที่ลงไม่ได้ด้วยฮะแล้วก็จนท้ายสุดคือคิดกันว่าจะกลับไปทำขายเอง
อืม ค่ะ
นี่ถามผมว่าเออ
อืม
เนี่ยลองดูสักตั้งไหมกล้าไปกับพี่ไหมแบบว่าไปแล้วก็ลองไป
ค่ะ อืม อืมชวนไปเลย
ไปหาค่ายไปหาอะไรเข้าไปหากันเอง
พี่เขาอายุเยอะยังคะ
พี่เขาก็รุ่นเดียวพี่บอยอะฮะนะจะสี่สิบกว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ตอนนั้นก็น่าจะสามสิบกว่าๆปลาย
อ่า เราต้องตัดสินใจละถูกไหมว่าเอ๊ะจะไปดีหรือไม่ไปดี
ๆใช่ผม ผมก็ตัดสินใจ
เวทเอา
ว่าไปเพราะว่าทำกับพี่เขามาตอนนั้นก็อาจจะปีกว่าๆแล้ว
อ่า ก็เป็นปีนะอืม
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆละเอาสักตั้ง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ
เออค่ะ
ก็ต้องลองดู
อืม
แต่ท้ายที่สุดเราก็ยังยังไม่ได้ไปกัน
อ๋อ ยังค่ะ
ฮะผมมาเจอพี่บอยโกสิยพงษ์ก่อน
ค่ะ บินมา
ฮะ ใช่ฮะแกแกบินมาทำเพลงเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อแกบินไปเองที่แอล
ผมใช้สตูดิโอเดียวกัน
เอ อ๋อ แล้วไปเจอที่โน่นอืม
กับ แล้วก็เจอครับก็ แนะนำให้รู้จักแล้วก็มีคอนเสิร์ตคริสเตียนของพี่บอยโกสิยพงษ์ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องการนักร้องประสานเป็น
อื
backup vocal อยู่ข้างหลัง
ม ค่ะ ที่นู่น
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่อเมริกา
ค่ะ
พอดีว่าเขามีพี่ปุ๊อัญชลีมามีเค้ก บีไฟว์
อ๋อ
มาแล้วก็มีแค่พี่บอย
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากมีนักร้องจากเมืองไทยมาอีกแต่ว่ามีปัญหาเรื่องวีซ่า
ค่ะ อื
แล้วก็เป็นโชคของผมคือพี่บอยฟังผมร้องแล้วก็เออให้มันร้องนำสักสองเพลงแล้วกัน
ม อืมก็เลยได้
มันจะได้มีสีสันนิดนึงเพราะนักร้องน้อยคอนเสิร์ตคนมาแบบเป็นพันคนอะไรเงี้ยฮะ
อาๆๆ อา ๆ ๆ ค่ะ อ๋อ โอ้ ก็ตื่นเต้นสิ
ก็
ตื่นเต้นไหมเออแต่เริ่มชินเวทีใช่ไหม
ตื่นเต้นแต่ว่า พอมันขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้ว มันก็หายไปนะฮะแล้วซีนของผมมันเป็นซีนที่
อ๋อ โอเค
โอเคมากคือที่เป็ดดูคอนเสิร์ตผมผมจะพูดถึงตอนที่ผมร้องคู่กับพี่ปุ๊อัญชลี
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือเป็นซีนที่
อืม
ผมร้องห่างไกลเหลือเกิน
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนแล้วก็เดินลงไปจุ่มพี่ปุ๊อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจากความที่คนไม่รู้จักผมเลยพอมันมีซีนอะไรแบบนี้มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ก็เนี่ยฮะพอคอนเสิร์ตจบพี่บอยก็ชวน
ค่ะ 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 อื ม อืม ชวนกลับมาเมืองไทยเลย
ชวนกลับมาร้องเมืองไทย
อันนี้มันมั่นคงแล้วนะ เพราะเรารู้ประวัติพี่บอยยังคะตอนนั้น
รู้รู้แล้วครับแต่มั่นคงไหม
อ๋อ เริ่มที่จะแบบ
เราก็เราก็เชื่อมั่นได้ประมาณนึงว่า
เอ้ยมี อ่า เห็นอนาคต <laughs> อ่า
แก โอเคเป็นคนที่ well known มากในเมืองไทยโปรเจกต์ของพี่ต้อยที่ทำด้วยกันก็ก็เลยโหไปก่อนมามาลองทำกับพี่บอยก่อนก็คือ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
พี่เขาพร้อมเมื่อไหร่ผมก็ก็พร้อมเมื่อนั้นแต่ว่าผมไปก่อนแล้วนะไปเมืองไทย
ค่ะ อืม อืม
กลับมาพี่บอยก็บอกบอกผมว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะแต่อยากให้ตู่กลับมาแต่ก็สัญญาอะไรไม่ได้นะ
ค่ะ เออ อ
<laughs> ก็คือ
ื ม
มาแล้วจะดังจะรอดไม่รอดไม่รู้นะแต่จริงๆก็อยากให้มา
อืม ๆถูกๆมันขึ้นอยู่กับ ฝัน
หลายๆอย่าง
วาสนาอย่างเงี้ยกันอ่า
ใช่ฮะ ฮะก็
ค่ะ
เนี่ยฮะก็ก็กลับมาแต่ว่าตั้งแต่รู้จักแกแล้วก็
ค่ะ
ช่วงคอนเสิร์ตคริสเตียนตอนนั้นมันก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งฮะกว่าที่จะได้
อื ม
กลับมาจริงจัง
ใช่เพราะคุณบอยเคยมาร่วมรายการแล้วก็เคยคุยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ใช่ฮะ
ซึ่งซึ่งก็จริงเพราะคุณบอยไม่ใช่เป็นนักธุรกิจนะ
ฮะฮะไม่ใช่ครับ
เลยเข้าใจอ่าเลยเข้าใจวิธีการสไตล์
ฮะ ด้วยความที่ว่า ถ้าไม่เขียนอะไร
มัน คิดคอนเทนต์ไปก่อน
ก็คือจะร้องเพลงเดียวของพี่บอยแล้วอาจจะไม่มีโอกาสอะไรอีกก็เลย
<laughs> อื มหัดเขียน
เลยเริ่มเขียน
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
Older brother, restless soul, lie down. Lie for a while with your ear against the earth. And you hear your sister sleep talking, say your hair is long but not long enough to reach her to me.
อ้าวแล้วพอเรามาร่วมทำงานกับพี่บอยเป็นไงบ้างคะไหนๆลุยแล้วก็ต้องลุยคุณแม่อนุญาตเลยไหมคะ
คุณแม่ก็อนุญาตนะคือแม่ก็เอ่อ
อื ม
ก็คงพอจะรู้บ้างว่าว่าแกเป็นใครผมก็เล่าให้แกฟังด้วยแล้วก็
เห็นว่าเรา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเรามาทางนี้
อืม
นานละแล้วก็เออมันมีโอกาส
ค่ะ น่าจะเออค่ะ
ก็ควรจะไป
ค่ะ
ฮะ แล้วก็เอ่อก็กลับมาเนี่ยฮะมีมีรถ
ค่ะ
ที่คันแรกที่แม่ซื้อให้ก็ขายเอาเงินเพื่อื
ค่ะ อ ม
เก็บมามีเงินเก็บมีอะไรเท่าไหร่ก็เอามาหมดเลย
อืม เพื่อจะเอามาเป็นเงินออมไว้ก่อน
เพื่อเอามาใช้ชีวิตอยู่ฮะพอมาอยู่ที่นี่ก็
เราไม่แน่ อาๆอ้าวแล้วมาที่นี่มาอยู่กับใครคะ
มีคุณพ่ออยู่เมืองไทยแต่ว่าผมบอกคุณพ่อว่าผมขออยู่คนเดียวแล้วกันเพราะว่าก็
มาคนเดียว อ๋อ อื ม เพราะคุณพ่อก็มีครอบครัวใหม่
ใช่ใช่คุณพ่อก็มีครอบครัวหนึ่งแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยชินอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ไม่สะดวกอืม
ก็ก็เลยแบบอยู่คนเดียวก็
อ๋อมาแยกตัวอยู่คนเดียว
อยู่กับพี่บอยเดือนหนึ่งแล้วก็ไปหาอพาร์ตเมนต์เช่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฮะ
แล้วเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักนี่เพลงอะไรคะ
เพลงแรกคือจะทำยังไงฮะ
จะทำยังไง
ชื่อเพลงจะทำยังไง What Will I Do แต่งให้ครับอยู่ในอัลบั้มชื่อว่า
ซึ่งคุณบอยแต่ง ให้เปล่าคะ เออ
Rhythm and Boy อีเลฟเว่น
ค่ะ
ฮะ
อืมแล้วไงคะ วันแรกที่เรามีอัลบัมเป็นอัลบัมไหมหรือเขาตอนนั้นเป็นซิงเกิล
เป็นอัลบั้ม
ของตัวเราเองแล้ว
ของพี่บอยแล้วก็เป็นผมหนึ่งซิงเกิลในนั้นฮะ
อ๋อแล้วก็มีเราอยู่ในนั้น ตื่นเต้นไหม ดีใจตื่นเต้นความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ผมว่าตื่นเต้นตั้งแต่พี่บอยชวนแล้วแล้วก็
อืม
ที่กลับมาคือกลับมาอัดก่อนฮะแล้วก็กลับไปรออยู่ที่อเมืริกาหลายเดือน
ค่ะ อ ม อ๋อเหรอคะ
ใช่ฮะแล้วช่วงนั้นก็เขียนเพลงพยายามทำเพลง
อืม อืม
แล้วก็กลับมาอีกทีคือคอนเสิร์ตใหญ่
ใครเขียนเราเขียน
ผมผมเริ่มหัดเขียนเอง
อ๋อจากจินตนาการ Mood and Tone ที่เราไปเจอมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะแล้วก็เขียนไม่เป็นแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ว่า ถ้าไม่เขียนอะไร
มัน คิดคอนเทนต์ไปก่อน <chuckles>
ก็คือจะร้องเพลงเดียวของพี่บอยแล้วอาจจะไม่มีโอกาสอะไรอีกก็เลย
อื มหัดเขียนอืม
เลยเริ่มเขียน เพื่อที่จะลองมาเสนอแกแล้วที่แกชวนให้กลับมาเมืองไทยคือหลังจากแกฟังเพลงที่ผมเขียน
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ฮะ แล้วก็
อ๋อเราเขียนแล้วเราร้องให้ฟังด้วยใช่ไหม
ก็อัดเอาไว้ฮะแล้วให้แกฟัง
อ๋อโอเค
แล้วก็กลับมาอีกทีก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ของอัลบั้ม Rhythm and Boy อีเลฟเว่น
ค่ะค่ะ
ฮะก็คือตอนนั้นน่าตื่นเต้นเพราะว่ากลับมาแล้วมีแฟนคลับ
ค่ะ อืม
เพลงปล่อยไปแล้ว
เริ่มมีแฟนคลับแล้ว
กลับมาแล้วมีแฟนคลับประมาณ เด็กๆประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยฮะที่เขา
อืม
ตั้งกลุ่มกันอยากจะมี
อื
Meet and Greet
ม ค่ะค่ะ แล้วเราตอนนั้นอายุเท่าไรแล้วยี่สิบหกได้ไหม
ยี่สิบห้าฮะ
ยี่สิบห้าอืมอาพอมีแฟนคลับเรา
ประมาณยี่สิบห้าฮะ
เริ่มระวังตัวขึ้นไหมคะหรือยังไง
อ่าก็ไม่ฮะมันกลุ่มกลุ่มเล็กมากอะฮะมันมันเป็นคือ
ก็ธรรมชาติ อืม
คือเวลาไปคอนเสิร์ตไปไปทัวร์ไปอะไรที่ไหนกับพี่บอย
ค่ะ ค่ะ
คือคนจะกรี๊ดเพราะว่าเป็นบารมีของพี่บอยมากกว่าพี่บอยแกดังแล้วก็
อืม ค่ะ
เอ่อเด็กๆก็จะรู้จักเยอะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราไป
ส่วนใหญ่เด็กวัย วัยรุ่นแล้วก็วัย วัย เขาเรียกอะไรอะ ลูกสาวก็ชอบนะ
ฮะ
ค่ายไหนไม่สนใจเออ
วัยวัยเริ่ม ทำงานวัยอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบ
จะสนใจคุณบอยโกสิยพงษ์เนี่ยแบบว่าเหมือนคล้ายๆเป็นไอดอลซึ่งวัยเนี้ยจะชอบมากเป็นพิเศษ
ฮะ ใช่ฮะ ครับ
อืม ฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีกลุ่มนี้เยอะเลย
ฮะก็ ใช่แต่ว่าคือถ้าผมนอกจากกลุ่มไม่กี่สิบคนนี้แล้วถ้าผมไปข้างนอกไปอะไรก็ไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วฮะไม่มีอะไรต้องระวังตัว
ค่ะ อื ม ค่ะ ก็สบายๆ
อ่าใช่ฮะ
อืม ตอนนั้นมีแฟนยังคะ
ตอนนั้นมีมีแฟนนะคบกันอยู่ที่อเมริกา
อ๋อ
ก็ก็ต้องมี long distance
อื
relationship
ม ก็เลย
ต้อง
ไม่สามารถได้คบกันต่อ
คบกันต่อฮะคบกันทั้งหมดเจ็ดปีกลับกลับมาก็คบกันต่ออีกหลายปีเหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ก็
โอ้ โอ้ เหรอคะ ก็ไม่ใช่รักแท้แพ้ใกล้ชิด
ก็เลิกรากัน <laughs> ใช่
<laughs> เพราะไม่มีโอกาสได้เจอกัน
ฮะ
อ๋อ เป็นคนไทยด้วย
ครับผม
เออ ก็เสียดายนะแล้วอกหักไหม
ครับ
รู้สึกอกหักไหม ไม่
ผมว่าผม
มันเหมือนคล้ายๆห่างไปโดยปริยาย
มันค่อยๆห่างกันไปฮะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็โอเคแต่งงานมีลูกแล้วใช่
อืม อืม อ๋อแต่งงานไปแล้ว เราก็ใกล้แล้ว
อ่าจริงๆตอนนี้ผมก็จดทะเบียนไปแล้วแต่ยังไม่มีงานฉลองครับ
อ้าว เหรอคะ อ่าคุณ
ไม่ต้องเชิญพี่เป็ดด้วยครับ
อ่าได้ยินดี คุณผู้ชมคะ แหม กำลังอยู่ในจุดไคลแม็กซ์
<laughs>
เข้าได้เข้าเข็มว่าจะเป็นอย่างไรชีวิตไลฟ์สไตล์ของ
ครับผม
เอ่อ น้องตู่ภพธรนะคะ
ครับผม
วันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวเราคุยกันต่อเสาร์หน้า
ผมไปแล้วเหรอครับโอ้คุยกันเพลินมาก
เสาร์หน้าเราคุยกันต่อดีไหมคะเพราะว่ามันหมดเวลาซะแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับ
อามาโน่ เรสตอรอง สุขุมวิท สามสิบเก้า นะคะ
ครับ
พบกับคุยกับเป็ดสุภีนะคะเคยชมไหมทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่ง
ครับผม ครับผม
ทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ชมไม่ชมคราวที่ต้องชมแล้วค่ะมีตัวเอง
ต้องชมแล้วล่ะครับครับผม
โอเคค่ะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ